พ่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เรียนตามหาพญานาคแสนลำบากมหายากแท้ เห็นแต่ปลาเป็นบางเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับเพลง ถือว่าเอาสัญญาให้ออกพี่มาถ้ารู้ความจริงเกี่ยวกับกบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไป อันนี้โมก็อำเภอตัวสั่นแล้วว่าจะลาลาเร็วพัดออกไป แต่สิ่งพญานาคสักที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ ฉันมีนามว่าฮิโน ลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย เวียนว่ายทำตัวนักเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เรียกตามหาพญานาคแสนลำบากมหายากแท้ เห็นแต่ว่าเราเป็นนางเป็ดพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับเพลง ถือว่าเอาสัญญาให้ออกพี่มาถ้ารู้ความจริงเกี่ยวกับผมด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไป อันนี้โมก็อำเภอตัวแล้วว่าจะลาเร็วพัดออกไป แต่สิ่งพญานาคสักที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ ขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยใจจริงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จอยไหมคะ จอยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับญาตาวีช่อฟ้านะคะ ศิลปินจากค่ายช่อฟ้าเรคคอร์ดนะคะ ท่านใดยังไม่ติดตาม ท่านใดยังไม่รู้จักนะคะ เข้าไปค้นหาได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ช่อฟ้าเรคคอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็มีนะคะ หรือทาง Facebook ก็มีนะคะอ่ะไม่รีรอแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ จะ